ไหน
นี่
อันไหน
อันนี้
อันนี้เลขอะไร
ศูนย์
เลขอะไรครับ
ศูนย์เนี่ยศูนย์มันเป็นโรตติกโรตติก
เลข5อยู่ไหนครับ นับดูซิ นับดูซิอันไหนเลข5ครับ เนี่ยกระปุกมีกี่อันนับดูครับ
1 2 3 4 5 6 7 9กระบอกมีกี่อัน
หนูนับถึง9แล้วทำไมกระปุกมี4อันครับ
แต่จ๋าอะไรก็ดีไหม
เลข5อยู่ไหนครับ
นี่ครับ
ดึงออกมาครับ
ครับ
เลข6 6อยู่ตรงไหนครับ 6เลข6อยู่ไหน นั่งดีๆครับ ไม่มานั่งพิงแม่อย่างนี้ครับนั่งดีๆเลข 7เลข7อยู่ตรงไหน
นี่ครับนี่ไง นี่ อยู่ตรงนี้
เลข7ดึงออกมา ดึงออกมาให้แม่ดู เลข8ครับ เลข8เลข8อยู่ไหน
หาไม่เจอ
เลข8อยู่ไหนครับ นับสิ ดูสิ หนูนับสิ
1 2 3 4 5
นับ ตั้งแต่ข้างบนครับ1อยู่ข้างบน1 2 3 4 5 6 7 8เลข8อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เนี่ยเป็ด
ใช่ครับใช่ไหมใช่ไหมครับ
เป็ด ใช่
เอาดึงออกมาครับ8แล้วก็อะไรครับ8แล้วก็อะไรลูก8แล้วก็อะไรครับ
เป็ดจ้ะแบบนี้
8แล้วก็อะไรครับ
ศูนย์
8แล้วก็อะไรครับ นับใหม่1 2 3
1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ไหม
ใช่
9แล้วก็อะไรครับ
จะ
ถ้านับใหม่ ถ้าจำไม่ได้นับใหม่1
แบบ
2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ว่าอันนี้มันเป็นอะไรครับ อันนี้คืออะไร
ศูนย์
ใช่0น้องพัดแกะออกหมดแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าอันไหนเป็นเลข1นี่นะ ถ้าหนูก็จับติดนะ หนูจำ หนูดูนะ หนูจำได้ไหม เลข1อยู่ไหนครับ นั่งดีๆครับ ไม่นั่งเอียง นั่งดีๆครับ เลข1อยู่ไหน